อุปกรณ์การล่านะครับ เหมือนเคย ซี แซด สี่ห้าสอง นะครับ ไป ไปกัน นะครับ แบบนี้ก็อันตรายนะครับ เผื่อ บังคับพวงมาลัยไม่ดีนะครับ ตก <laughs> ล่องขึ้นขึ้นมานะครับ ขึ้นไม่ได้มาคนเดียว นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ช่วยก็ลำบากนะครับ กลางป่ากลางเขากลางดง นะครับ ติดลมจนได้ครับ ถอดล้างเรียบร้อยครับ ล้างน้ำที่ ตรงทุ่งนาเมื่อกี้นะครับมีน้ำอยู่ มีติดรถไว้ หายห่วงครับ ลื่นมากฝนตก วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับตกปล่อยๆ ตกไม่แรงนะครับถนนก็เลยลื่น วันนี้ก็ออกมาล่าเหมือนเคยนะครับ ก็พอได้ตัว นี่ครับบรรยากาศดีมากครับท้องทุ่งวันนี้ เป็นบรรยากาศที่น่าล่านะครับออกล่าได้สบาย นะครับก็ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง ถนน ลื่นถนนเปียกแฉะนะครับก็มี เครื่องมือนะครับสำหรับติดรถไว้ ใช้ได้ทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับหรือว่ารถ อื่นๆนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้มาดันล้อหรือว่าใช้ คน ผลักช่วยนะครับมีเครื่องมือตัวนี้ ทำสามารถทำเองได้นะครับ ไปไหนมาไหนก็จะได้สะดวกนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่ารถจะติดหลุม <laughs> อ่ะไป เราก็ไปล่ากันต่อ <laughs> ไปล่ากันต่อนะครับก็ใช้เวลาแป๊บนึง นะครับไม่ถึงสิบนาทีก็สามารถเอารถขึ้นได้นะครับ อ่ารถเก๋งรถกระบะนะครับไปไหนมาไหนก็ ติดรถไว้ก็ดีนะครับทำเองได้นะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ท้องทุ่ง ก็เลยไม่รู้ว่า สภาพถนนเป็นยังไงบ้างนะครับก็ บรรยากาศดีครับ ข้าวก็ ขึ้นสูงแล้วนะครับโอ้นก นกเป็ดครับใช่ไหมนกเป็ดครับเต็มเลยครับนู่ มองเห็นกันไหมครับ ได้ยินเสียงร้อง อ่าผมก็จะมีเสียงนะครับเปิดใช้ ล่อนะครับสำหรับการล่อนกนะครับเพื่อให้ลงตามจุดหมายที่เราต้องการ ก็สามารถ เหนี่ยวไกนะครับ หรือว่า ล่ามาเป็นอาหารได้ นกเป็ดใช่มันใช่นกเป็ดไหมครับ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าฟังจากเสียง โอ้โห เยอะแยะเลยครับ สนุกสนานครับ <laughs> รถติดหล่ม นิดหน่อยนะครับ เกิด ปัญหาถนนลื่นนะครับ แต่ว่าก็ได้ตัวมาหลายตัวแล้วครับ การล่าของผมส่วนใหญ่นะครับ ก็เน้น ในการยิงในรถนะครับ
โดยการใช้เสียงต่อ
แล้วก็ยิงในรถครับ ไม่ว่าจะเป็นนกตูม หรือว่านกอีลุ่มนะครับ นกกวัก หรือว่านกไก่นา นะครับ นกเป็ด หรือว่านกอื่นๆนะครับ ก็มีเสียงล่อเหมือนกัน สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ผมก็จะ ทำการบันทึกภาพนะครับ ในขณะการ ใช้เสียงนะครับ ในการล่า นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ กดติดตามกด Subscribe ด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป คลิปหน้า ผมก็จะพา เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ไป ชมบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ไป ทำการ ดักสัตว์ <laughs> ดักนกนะครับ ด้วย เสียง แบบ แหกกฎนะครับ แหกกฎของการดักให้เพื่อนๆได้รับชม คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ